คนวันนี้เราก็จะมา เล่นเกมฟีฟายนะ มันเลือกปืนซานายเมื่อกี้เราเล่นไปแล้วเราลืมไป กดลิงแล้วทำไมมัน เราเลือก เพื่อเลือก ได้เลือกเหรอ ฝั่งนู้นเลือกแน่เลยเพื่อนหลุด เพื่อนไม่ได้หลุดใช่ไหม เป็นไง เล่นด้วย อ้าว ฝั่งมันเก่งอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะ โกงเกินไปเปล่า โกงเกินไปเปล่าโกงเกินไปเปล่า มาเพื่อน อ้าว โคตรไวอ่ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย